ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิม เรียกว่า ไซปากกานะครับ แล้วก็ มีดของหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้วนะครับหนึ่งเล่มนะครับ วันนี้เราก็เอามาให้ชมกันนะครับ เรียกว่าก็ สุดยอดนะครับความเก่านะครับ ที่ ชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ เราก็มาดูนะครับเล่มแรกนะครับนี่นะครับ เล่มแรก มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่โอ้โหเลยเก่านะครับ เป็นมีดพื้นที่นะครับนะครับ มีดพื้นที่หนองโพนะครับ ไม่ห่างจากวัด ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ แต่ก่อนมันก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าว่ามันให้ตัวได้นะครับก็เลยเลื่อนขึ้นมานะครับ ยังไม่ได้เอากาวใส่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับเอากาวแปะมันก็แน่นนะครับ นี่นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับงายุบตัวนะครับเนื่องจาก เขาใช้งานนะครับ ชาวบ้านนะครับ พื้นที่นะครับนี่นะครับ ไม่ห่างจากวัดนะครับที่ได้มานะครับนี่โอ้โหนะครับดูครับ มีดสองกษัตริย์นะครับแต่ว่าที่เหน็บเป็นนาคนะครับนี่นะครับ ธรรมดาสองกษัตริย์นี่ที่เหน็บอย่างนี้มันจะเป็นเงินนะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับ นะครับรุ่นนี้เจ้าของ สั่งทำพิเศษนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ แหวนรัดตรงนี้นะครับก็เป็นนาคนะครับนี่นะครับแหวนรัดกลั่นมีดอย่างนี้นะครับ เป็นนาคนะครับ แล้วก็เป็นแหมนะครับเงินนี่นะครับ นาคเงินนะครับจึงได้เป็นสองกษัตริย์นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับเป็นมีด รุ่น ยุคกลางตอนต้นนะครับเพราะว่าดูจากเงินนะครับเนื้อเงินนะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ ความเก่านะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่นะครับตรงนี้มันก็เลื่อนขึ้นมาได้นะครับ นะครับ นี่ นี่นะครับเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับแต่ถ้ารุ่นยุคกลางไปหายุคปลายนะครับ ก็จะออกเหลืองนะครับ อันนี้เราก็ต้องสังเกตกันนะครับ แบบนี้นะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่นะครับ ยุคกลางลงไปก็ทันนะครับนะครับ แต่ถ้ายุคปลายจริงๆนั้นนะครับนะครับอาจจะไม่ทันก็มีนะครับ ทันก็มีนะครับ ดีสุดยอดนะครับ นี่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับเกือบห้านิ้วนะครับนี่นะครับ เกือบเกือบไปนะครับ ขาดดู แค่เส้นเดียวนะครับ นะครับ นิดเดียวนะครับ ก็ตีซะห้านิ้วนะครับใบก็เหมือนกันนะครับ ก็ขาดอยู่สองนิ้วครึ่งอยู่นิดเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดความเก่านะครับ นี่นะครับเขาใช้กันพก นะครับ ติดกระเป๋าเสื้อประจำนะครับนี่นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับใส่กระเป๋าสะพายก็ได้นะครับนะครับเยอะแยะนะครับ ที่พกนะครับ กระเป๋าสะพายติดหน้าอก คาดกระเอวนะครับได้นะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ ดูที่เหล็กนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับสนิมไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สังเกตในร่องนะครับจับขึ้นมานะครับ ก็ต้องเป็นรอยขึ้นๆอย่างนี้นะครับนะครับรอยกบใส่เหล็กทำไปเรียบก็เป็น ริ้วๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับลายกระหนกดอกไม้นะครับ ฝีมือตอกลายโดยช่างฉิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหดูนะครับในร่องนี้นะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นะครับตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับฝีมือของช่างฉิมเลยนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับดูการเข้าข้างนะครับ ครับถ้าอย่างนี้นะครับนี่นะครับชุดเดียวกันสีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ นี่สุดยอดของความเก่าที่เขาใช้กันนะครับ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านเขาใช้กันนะครับ ผมก็ไปหาตามชาวบ้านชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ งาเก่างาลั่นงาล้าวนะครับนะครับก็สังเกตกันนะครับนะครับ ถูกตาต้องใจนะครับเกิดความศรัทธาเลื่อมใสนะครับ นี่นะครับก็บูชากันไปนะครับ เล่มนี้นะครับผ่านการทำพิธีนะครับนี่นะครับเป็นเทียนนะครับ นี่นะครับ ทำพิธีขับไล่พวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำนะครับลมเพลมพัดพวกนี้นะครับนะครับทำน้ำมนต์ได้นะครับ ทำน้ำมนต์ขับไล่นะครับ นี่นะครับสาดไปรอบๆบ้านก็ป้องกันนะครับไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ มีต้องหาอย่างนี้นะครับมีชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้เขาใช้กันนะครับมีประสบการณ์นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเป็นของหลวงพ่อกันนะครับนี่นะครับ สองกษัตริย์เหมือนกันนะครับนี่เป็นเงินนะครับนี่ที่เหน็บเป็นเงินนะครับ แหวนรัดตรงนี้เป็นนาคนะครับนี่นะครับโอ้โหนี่นะครับ นี่ดูเงินเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้นะครับนี่นะครับอยู่กลางตอนต้นเหมือนกันนะครับ พอดูที่งาอีกนะครับนี่งาเก่าช้ำอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ดูที่ลูกศรอย่างนี้ก็นะครับ นะครับทำมาจากเครื่องอย่างนี้นะครับที่สวยงามเลยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เล่มนี้นะครับความยาวรวมด้ามสี่นิ้วครึ่งนะครับนะครับ ความยาวรวมด้ามสี่นิ้วครึ่งนะครับ ใบก็สองนิ้วกว่าๆนะครับเลยครึ่งนะครับ นะครับ สองนิ้วเกือบเกือบครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ของชาวบ้านเขาใช้กันนะครับนี่นะครับ ดูครับความเก่านะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสองเล่มนี้นะครับ เรียกว่า รักพี่เสียดายน้องนะครับนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลืองนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นะครับก็ วิชาเดียวกันนะครับทำมีดหมอนะครับนี่นะครับ เราก็มาดูนะครับนี่นะครับในร่องนี้นะครับนี่นะครับรอยตอกรอยซ้ออย่างนี้นะครับนี่นะครับเหล็กของหลวงพ่อกันจะออกขาวๆอย่างนี้นะครับนะครับ หลวงพ่อกันหลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับเหล็กขาวนะครับนี่ ในร่องนี้ก็เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับรอยตอกนะครับโอ้โหนะครับสวยงามนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีดหลวงพ่อกันนะครับสายหลวงพ่อกันนะครับ เล่มนี้สุดยอดเลยนะครับนี่ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่นะครับ ดูครับการเข้าข้างนะครับแน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีโคลนนะครับนี่ เจ้าของเขารักษาอย่างดีนะครับถึงจะเก่าใช้งานก็จริงนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ครับเล่มนี้นะครับ สี่นิ้วครึ่งนะครับใบก็สองนิ้ว เกือบเกือบครึ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใบสองนิ้วกว่าๆนะครับ เกือบเกือบครึ่งเลยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ มีดหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ แล้วก็มีด ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับไซส์ปากกานะครับ เรียกว่าสุดยอดทั้งสองเล่มนะครับนี่โอ้โหนะครับ ลายใบโพสวยงามมากเลยนะครับเหล็กขาวนะครับ นี่นะครับมีดหลวงพ่อกันจะเหล็กขาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับเล่มนี้สุดยอดเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อ กันนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักมาทางไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อคลิปทางหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ